หญิงสาวหน้าตาสวยคนหนึ่งชื่อว่า น้ำขิง เธออาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางป่าเขาในภาคเหนือของประเทศไทยน้ำขิงเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้านว่าเป็นหญิงสาวที่งดงามและจิตใจดีใครๆต่างก็หมายปองเธอ แต่เธอกลับไม่เคยสนใจชายใดเลยสักคนแม้แต่ลูกกำนันที่ร่ำรวยที่สุดในหมู่บ้านเธอก็ยังปฏิเสธการแต่งงานอย่างไม่มีเยื่อใย ชาวบ้านเริ่มซุบซิบกันว่าบางทีน้ำขิงอาจจะมีคนรักอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครเคยเห็นเธอคุยกับชายคนไหนเลย และเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานน้ำขิงก็ทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องช็อก เพราะอยู่ๆเธอก็ประกาศว่าเธอจะแต่งงานกับกอริลลา ใช่แล้วกอริลลาตัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในป่าลึกชาวบ้านหลายคนเคยเห็นมันผ่านตามาก่อน แต่น้อยคนที่จะเข้าใกล้เพราะมันตัวใหญ่ดวงตาดุดัน และดูเหมือนจะดุร้ายทว่าในสายตาของน้ำขิง เธอกลับบอกว่ามันไม่เคยทำร้ายเธอเลยสักครั้ง และที่สำคัญมันเข้าใจเธอ ทั้งหมู่บ้านต่างตกตะลึงบางคนหัวเราะบางคนกลัวบางคนถึงกับกล่าวหาว่าเธอเป็นบ้า แต่ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรน้ำขิงก็ยืนยันที่จะแต่งงานกับกอริลลาตัวนั้น และจัดพิธีขึ้นในป่าลึก มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าตามเธอเข้าไปเป็นพยาน หลายเดือนผ่านไปไม่มีใครเห็นน้ำขิงออกมาจากป่าอีกเลย กระทั่งวันหนึ่ง เธอกลับมาพร้อมกับเด็กทารกในอ้อมแขน เด็กคนนั้นเป็นมนุษย์ ทารกมีผิวขาวตาโตจมูกโด่ง และดูไม่มีส่วนไหนเลยที่คล้ายสัตว์ป่าใครเห็นก็ต้องตกใจ เพราะนี่ไม่ใช่ลูกครึ่งสัตว์กับคนอย่างที่พวกเขาคิดไว้ แต่ที่น่าประหลาดกว่านั้นคือเด็กคนนั้นมีบางอย่างแปลกจากเด็กทั่วไป เด็กคนนั้นมีแววตาแหลมคมเกินวัยเขาจ้องมองคนรอบข้างด้วยสายตานิ่งสงบเหมือนกำลังวิเคราะห์ทุกการเคลื่อนไหว ไม่ร้องไห้ไม่งแงต่างจากทารกทั่วไปที่ควรจะหวาดกลัวเสียงดังหรือผู้คนแปลกหน้า แต่เขากลับนิ่งเงียบและสบตาทุกคนอย่างมั่นคง แม้แต่หมอของหมู่บ้านที่อายุมากที่สุด ซึ่งเคยทำคลอดเด็กมานับไม่ถ้วนก็ยังเอ่ยขึ้นอย่างเคร่งขรึมว่า เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา น้ำขิงไม่ได้พูดอะไรนอกจากรอยยิ้มอ่อนโยนที่เธอมีให้ลูกน้อยชาวบ้านต่างก็พากันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ภายในป่าในช่วงเวลาหลายเดือนที่เธอหายไปกับเจ้ากอริลลาตัวนั้น เธอไปใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ แล้วเธอท้องได้ยังไง บางคนเริ่มกระซิบว่าน้ำขิงอาจไม่ได้พูดความจริงบางทีอาจมีชายอื่นในป่าที่เธอซ่อนเอาไว้หรือเด็กคนนี้อาจเป็นผลของเวทมนต์ลึกลับที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเริ่มกลัวจริงๆไม่ใช่แค่เพราะเด็กดูฉลาดเกินวัย แต่เพราะเมื่อทารกคนนั้นอายุเพียง3 วันเขาก็เริ่มพูดคำแรกออกมา ไม่ใช่คำว่า แม่ หรือ พ่อ อย่างที่ใครคาดหวัง แต่เป็นคำที่ไม่มีใครในหมู่บ้านเข้าใจ มันไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ และไม่ใช่ภาษาชนเผ่าใดๆ ที่พวกเขาเคยได้ยิน เสียงนั้นหนักแน่นแหลมต่ำเหมือนเสียงของสัตว์บางชนิดที่พูดผ่านร่างเด็กคนหนึ่ง หมอตัวสั่นมือไม้เย็นเฉียบ เขาบอกว่านี่อาจไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่เป็นบางสิ่งที่แฝงมาในร่างมนุษย์ ขณะที่หมอกำลังพูดนั้นเอง เสียงคำรามเบาๆดังมาจากข้างหลังกลุ่มชาวบ้าน ไม่มีใครกล้าหันไปมอง แต่ทุกคนรู้ดีว่าเสียงนั้นคืออะไร เสียงของกอริลลาตัวเดิมมันกลับมาแล้ว และครั้งนี้มันไม่ได้มาคนเดียวจากเงามืดของแนวป่ากอริลลาร่างยักษ์ย้ายค่อยๆก้าวออกมาอย่างเงียบเชียบ แต่หน้าขนลุกดวงตาของมันยังคงเป็นประกายแปลกประหลาดคู่นั้นไม่ดุดัน แต่ก็ไม่อ่อนโยนมันหยุดยืนอยู่ข้างหลังน้ำขิงเงียบๆก่อนที่เสียงฝีเท้าหนักๆอีกหลายชุดจะดังขึ้นตามมา ภายใต้แสงแดดอ่อนๆของช่วงสายชาวบ้านต่างก็เบิกตากว้าง เพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นไม่ใช่กอริลลาตัวเดียวอีกต่อไป แต่เป็นกอริลลาหลายตัว ทั้งตัวผู้และตัวเมียรูปร่างใหญ่โตราวกับถูกคัดเลือกมาจากสัตว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในป่า แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่าตกใจที่สุด ในหมู่กอริลลาเหล่านั้นมีอยู่หนึ่งตัวที่เดินสองขาได้อย่างมั่นคงเหมือนมนุษย์ และสวมเสื้อคลุมบางอย่างที่ดูคล้ายกับเสื้อผ้าของชนเผ่าโบราณมันถือไม้เท้ายาว ที่ปลายมีหินสีดำสนิทติดอยู่เสียงของมันต่ำลึก และเมื่อมันพูดเสียงของมันก็คือคำเดียวกันกับที่ทารกได้เปล่งออกมาเมื่อ3 วันก่อน ผู้เฒ่าหมอของหมู่บ้านตัวสั่นเทิมเขาล้มลงนั่งกับพื้นทันทีแล้วพึมพำว่าข้าเคยได้ยินเรื่องนี้เมื่อนานมาแล้วเรื่องของผู้เฝ้าขอบป่า ทุกคนหันไปมองหมออย่างงงงันเขาจึงเล่าว่าในตำนานเก่าแก่ของเผ่าดั้งเดิมในพื้นที่ป่าลึก มีการพูดถึงสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์หรือมนุษย์ แต่เป็นสายพันธุ์โบราณที่สามารถเลือกลูกหลานได้เพื่อรักษาความสมดุลของธรรมชาติ และบางครั้งพวกมันจะยืมมดลูกของมนุษย์ เพื่อถือกำเนิดลูกหลานสายเลือดพิเศษขึ้นมาใหม่ หมอยกมือชี้ไปที่เด็กทารกในอ้อมแขนน้ำขิง เด็กคนนั้นไม่ใช่เพียงมนุษย์หรือกอริลลา เขาคือรัชทายาทของผู้เฝ้าขอบป่า ชาวบ้านหลายคนถอยหลังด้วยความหวาดกลัวบางคนยกมือพนมบางคนร้องไห้ด้วยความสับสน แต่ไม่มีใครกล้าขัดขวางสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ทันใดนั้นเอง ทารกน้อยก็ชูมือขึ้นเบาๆไปทางกอริลลาที่ใส่เสื้อคลุมนั้นแล้วแย้มรอยยิ้มเล็กๆออกมาเป็นครั้งแรก และกอริลลาตัวนั้นคุกเข่าลงให้เด็กทารก ภาพกอริลลาร่างยักษ์ย้ายคุกเข่าลงต่อหน้าทารกน้อยทำให้ทุกคนในหมู่บ้านนิ่งเงียบอย่างสิ้นเชิง ไม่มีใครกล้าขยับตัว หรือแม้แต่หายใจแรงราวกับเวลาถูกหยุดลงในวินาทีนั้น แล้วกอริลลาตัวนั้นก็เอามือหนาใหญ่ของมันแตะลงที่พื้นเบื้องหน้าทารกคล้ายกับการถวายบังคมน้ำขิงเองถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เธอมองลูกของเธออย่างตื้นตันใจปนหวาดหวั่นเธอไม่เคยรู้ว่าเด็กคนนี้จะมีความสำคัญขนาดนี้แต่ลึกๆในใจเธอก็รู้มาตลอดว่าเขาไม่ธรรมดา เสียงคำรามเบาๆดังขึ้นรอบทิศทางกอริลลาตัวอื่นๆที่ยืนอยู่โดยรอบต่างโน้มศีรษะลงพร้อมกันเป็นภาพที่ทั้งน่าขนลุกและน่าศรัทธาไปในคราวเดียว แต่แล้วก็มีบางอย่างเกิดขึ้น ทารกคนนั้นยกมือเล็กๆขึ้นอีกครั้งเขามองไปยังชายคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มชาวบ้านไอ้หานลูกชายกำนันที่เคยแอบลอบไปดูน้ำขิงขณะเธอกำลังอาบน้ำริมลำธารเมื่อหลายเดือนก่อนและยังเคยพูดจาดูหมิ่นเธอหน้าคนทั้งหมู่บ้านว่าผู้หญิงบ้าคลั่งที่รักสัตว์ป่า ไอ้หานหน้าซีดเผือดทันทีเมื่อสายตาของทารกน้อยจ้องมองเขาดวงตาคู่นั้นไม่ใช่ของเด็กแรกเกิดเลยแม้แต่นิดแต่มันคือสายตาของบางสิ่งที่มีอายุเป็นพันปี กอริลลาเฒ่าผู้สวมเสื้อคลุมหันไปพูดกับไอ้หานด้วยเสียงต่ำลึกแม้เป็นภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจแต่แค่เพียงคำพูดนั้นร่างของไอ้หานก็ทรุดฮวบลงไปกับพื้นทันทีเขากรีดร้องด้วยเสียงแหลมก่อนที่ร่างของเขาจะเริ่มเปลี่ยนไป แขนและขาเริ่มหดสั้นผิวหนังเริ่มคล้ำและหยาบกร้านเสียงร้องกลายเป็นเสียงหอบแห้งๆก่อนที่เขาจะกลายเป็นลิงตัวเล็กๆตัวหนึ่งเต็มตัวและวิ่งหนีเตลิดเข้าไปในป่า เสียงพึมพำดังขึ้นรอบบริเวณบางคนเริ่มก้มลงกราบทารกบางคนรีบหันหลังหนีจากสถานที่นั้นเหมือนต้องคำสาป น้ำขิงอุ้มลูกไว้แน่นก่อนจะหันไปพูดกับชาวบ้านครั้งแรกน้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่แฝงไปด้วยอำนาจ เขาไม่ได้มาเพื่อทำลายหมู่บ้านนี้แต่เขาจะรู้ว่าใครมีความบริสุทธิ์และใครมีความมืดอยู่ในหัวใจ เธอหยุดพูดเพียงเท่านั้นก่อนจะหันหลังกลับแล้วเดินเข้าไปในป่าลึกอีกครั้ง พร้อมกับกลุ่มกอริลลาที่เดินตามเธออย่างเงียบเชียบ เหลือไว้เพียงเสียงลมหายใจของคนในหมู่บ้านที่ยังคงหวาดผวา แต่สิ่งที่ไม่มีใครเห็นก็คือ ขณะที่ทารกน้อยนั้นซุกตัวอยู่ในอกของแม่เขายังคงยิ้มเบาๆ และดวงตาของเขาสะท้อนเงาของบางสิ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผยลึกเข้าไปในป่าทึบที่ไม่มีมนุษย์คนใดกล้าเหยียบย่างเข้าไปน้ำขิงเดินฝ่าหมอกยามเช้า พร้อมลูกน้อยในอ้อมแขนขนาบข้างด้วยกอริลลาผู้คุ้มกันเงียบๆโดยไม่ส่งเสียงใดๆราวกับรู้หน้าที่ของตนดีเส้นทางนั้นไม่ใช่ทางเดินธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ประหลาดตามต้นไม้รากไม้บิดเป็นเกลียวเหมือนมีชีวิตและลมหายใจของป่า ก็เหมือนกำลังจับตาดูพวกเขาอยู่ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงลานหินวงกลมกลางป่าที่ปกคลุมด้วยตะไคร่เขียว และตรงกลางมีแท่นหินดำสนิทรูปทรงแปลกประหลาดตั้งอยู่ราวกับแท่นบูชาจากยุคโบราณที่ไม่มีใครรู้จักมีกลิ่นหอมบางอย่างลอยอวนในอากาศไม่ใช่กลิ่นของดอกไม้หรือของต้นไม้ แต่เป็นกลิ่นที่น้ำขิงไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนในชีวิต กอริลลาเฒ่าผู้สวมเสื้อคลุมคุกเข่าลงต่อหน้าแท่นหินแล้วพูดบางอย่างด้วยภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจเสียงของมันลึกจนสะเทือนลงไปถึงพื้นดินใบไม้ไหววูบเหมือนมีแรงสั่นสะเทือนล่องลอยอยู่ในอากาศ จู่ๆทารกน้อยในอ้อมแขนน้ำขิงก็ขยับตัวเขาลืมตาขึ้นมาช้าๆแล้ว ชูมือขึ้นไปทางแท่นหินทันใดนั้น แท่นหินก็เริ่มเปล่งแสงออกมาเป็นสีฟ้าสว่างวาบลมแรงพัดกระหน่ำรอบทิศอย่างไม่มีที่มาพวกกอริลลาก้มหัวลงกับพื้น โดยพร้อมเพรียงเหลือเพียงน้ำขิงที่ยืนอยู่ตรงกลางวงแหวนหินนั้นโดยไม่หวั่นเกรง เด็กชายกำลังทำอะไรบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ รอบๆตัวเขาปรากฏวงแสงประหลาดหมุนหุ่นขึ้นจากพื้นดิน พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆที่ดังเข้ามาในหัวของน้ำขิงเธอไม่รู้ว่าคำพวกนั้นหมายถึงอะไร แต่สัมผัสได้ถึงความจริงอันลึกซึ้งบางอย่างที่กำลังจะเปิดเผย และในชั่วขณะหนึ่งภาพของอดีตอันไกลโพ้นก็ผุดขึ้นในหัวของเธอภาพของชนเผ่าโบราณ ผู้เคยอยู่ร่วมกับสัตว์ยักษ์ย้ายอย่างเท่าเทียม พวกเขาไม่ได้แยกแยะกันด้วยสายพันธุ์แต่ด้วยจิตวิญญาณ และทารกในอ้อมแขนของเธอก็คือผู้ที่ถูกปลุกกลับมา เพื่อรื้อฟื้นพันธสัญญานั้นอีกครั้ง แต่นั่นไม่ใช่จุดจบของนิมิต เพราะในเงามืดของป่ายังมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ เงาดำลางๆขนาดมหึมากำลังคืบคลานเข้ามามันไม่ได้มีรูปทรงที่แน่นอนผิวของมันคล้ายควันดำแต่หนักแน่นและเยือกเย็นจนต้นไม้รอบข้างเหี่ยวแห้งไปทันทีที่มันสัมผัส เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากทิศเหนือของลานหิน และแม้แต่กอริลลาเฒ่าก็ยังเงยหน้าขึ้นด้วยสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน มันมาแล้วมืดมนจากอดีตกำลังกลับมา เขาหันไปมองเด็กในอ้อมแขนน้ำขิงอย่างร้อนรน เขาต้องตื่นก่อนที่มันจะมาถึงไม่อย่างนั้นทุกอย่างจะสายเกินไป ทันทีที่เสียงของกอริลลาเฒ่าดังจบลงลานหินทั้งลานก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเถาวัลย์บนต้นไม้เบื้องหลังก็เริ่มแห้งกรอบราวกับถูกดูดพลังชีวิตออกไปเสียงคำรามต่ำๆจากเงาดำนั้นเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้นมันไม่ใช่แค่เสียงของสัตว์ร้าย แต่มันคือเสียงที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังและความหิวกระหาย น้ำขิงกอดลูกแน่นจนมือสั่นเธอรับรู้ได้ถึงแรงสั่นของร่างเล็กๆในอ้อมแขนเด็กชายลืมตาขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดวงตาของเขาเปล่งแสงสีทองที่ลุกวาบออกมาจากในตาเล็กๆคู่นั้นกอริลลาเฒ่าเบิกตากว้างพร้อมกับร้องออกมาว่า เขาตื่นแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ ทันใดนั้นแท่นหินกลางลานก็พังทลายลงแตกกระจายเสียงแตกของหินดังกึกก้องไปทั่วป่าเงาดำเบื้องหน้าทะลักเข้ามาเหมือนทะเลหมึกที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกสิ่งที่มันผ่านไปกลายเป็นความว่างเปล่าไม่มีแม้แต่เสียงนกหรือลมมีเพียงความเงียบที่หลอนลึกเข้าไปในกระดูก กอริลลาทั้งฝูงลุกขึ้นพร้อมกันพวกมันส่งเสียงคำรามรวมพลังและตั้งท่าจะสู้โดยไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ถอยหนีกอริลลาเฒ่าชี้ไปที่น้ำขิงและตะโกนด้วยเสียงหนักแน่น เจ้าต้องพาเขาไปที่วิหารเงาก่อนที่เงานั้นจะสัมผัสร่างของเขา น้ำขิงอึ้งไปชั่วขณะวิหารเงาคืออะไรทำไมเธอไม่เคยได้ยินมาก่อนและทำไมสิ่งนี้ถึงเกี่ยวข้องกับลูกของเธอ แต่เธอไม่มีเวลาคิด เพราะเงาดำนั้นขยายตัวเร็วมากจนตอนนี้เริ่มกลืนกินกอริลลาที่อยู่รอบนอกพวกมันกรีดร้องด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าแต่มันคือเสียงของความเจ็บปวด ทันใดนั้นเองเด็กชายก็ยกมือขึ้นเบาๆมือเล็กๆคู่นั้นสั่นเล็กน้อยก่อนจะปล่อยแสงสีทองออกมารอบตัวแสงนั้นแผ่ขยายเป็นวงกว้างขับไล่เงาดำที่พุ่งเข้ามาอย่างรุนแรงจนมันชะงักและหดถอยไปเหมือนมันเจอกับสิ่งที่เกลียดที่สุดในโลก แสงนั้นทำให้เงาดำส่งเสียงแหลมสูงอย่างโกรธเกรี้ยวแต่ก็ถอยกลับไปในเงาไม้หนาทึบมันยังไม่หายไปแต่มันก็ยังไม่กล้าบุกเข้ามาใกล้ กอริลลาเฒ่าหันไปหาน้ำขิงอีกครั้งคราวนี้ด้วยเสียงเคร่งขรึมยิ่งกว่าเดิม เจ้าต้องรีบพาเขาไปที่วิหารเงาก่อนพระจันทร์จะเต็มดวงคืนนี้ถ้าช้าแม้แต่นาทีเดียวโลกทั้งใบจะถูกกลืนกินโดยเงานั้น น้ำขิงได้แต่พยักหน้าแม้ไม่เข้าใจทั้งหมดแต่เธอรู้ดีว่าเธอไม่มีทางเลือก และในเงามืดที่ถอยห่างออกไปนั้นมีดวงตาแดงสองคู่ลอยอยู่ในความมืดมันไม่ใช่สัตว์มันไม่ใช่เงาแต่มันคืออดีตบางอย่างที่โลกนี้เคยลืมไปแล้ว และตอนนี้มันกำลังกลับมาน้ำขิงกอดลูกน้อยแน่นขึ้นก่อนจะออกวิ่งฝ่าทางเล็กๆในป่าที่เหมือนจะเปิดทางให้เฉพาะเธอเท่านั้นเสียงฝีเท้าของกอริลลาหลายตัวที่ตามหลังมาเป็นขบวนเหมือนเป็นองครักษ์กลิ่นความมืดและความตายจากด้านหลังยังคงไล่ล่าอยู่ห่างๆทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก กอริลลาเฒ่าเดินนำหน้าด้วยความเร็วที่ไม่น่าเชื่อสำหรับอายุของมัน มันรู้เส้นทางรู้ทุกต้นไม้รู้ทุกหินที่ควรหลบขณะที่น้ำขิงก็ได้แต่พยายามไม่ล้มเพราะถ้าเธอพลาดแม้แต่ก้าวเดียวมันอาจหมายถึงจุดจบของทุกสิ่ง เราต้องผ่านสะพานเงาให้ได้ก่อนดวงอาทิตย์จะตกดินเสียงกอริลลาเฒ่าก้องเข้ามาในหัวเธอราวกับมันพูดด้วยพลังจิต สะพานเงาชื่อนั้นฟังดูไม่น่าไว้ใจเลยแม้แต่น้อยและเมื่อพวกเขามาถึงน้ำขิงก็เข้าใจว่าทำไม ตรงหน้าคือสะพานไม้เก่าๆที่ห้อยต่องแต่งอยู่เหนือเหวลึกไร้ก้นต้นไม้ทั้งสองฝั่งแผ่กิ่งยื่นออกมาเหนือเหวเป็นเหมือนมือที่กำลังพยายามปิดบังบางสิ่งด้านล่างเสียงลมเย็นๆพัดมาจากเบื้องล่างพร้อมเสียงกระซิบที่ฟังเหมือนมนุษย์แต่จับใจความไม่ได้เลย ขณะที่พวกเขาก้าวลงบนสะพานแผ่นไม้แต่ละแผ่นร้องเอียดอาเสียงที่ไม่น่าฟังดังสะท้อนในหัวน้ำขิงก้าวอย่างระวังที่สุดไม่ใช่แค่เพราะกลัวตกลงไปแต่เพราะมีบางสิ่งใต้สะพานที่ดูเหมือนกำลังฟังอยู่ แล้วจู่ๆลูกในอ้อมแขนก็ร้องให้เสียงร้องนั้นแหลมเล็กแต่ก้องไกลอย่างน่าประหลาดและในวินาทีนั้นเสียงกระซิบใต้สะพานก็หยุดลงอย่างกระทันหันราวกับสิ่งที่อยู่ด้านล่างได้ยินเสียงของเขาแล้วจำมันได้ น้ำขิงหยุดก้าวทันทีหัวใจเต้นแรงในอกขณะที่สะพานเริ่มสั่นไม่ใช่เพราะลมไม่ใช่เพราะฝีเท้าแต่เพราะบางอย่างจากด้านล่างกำลังจะขึ้นมา อย่าหยุดเดิน กอริลลาเฒ่าตะโกนขึ้นน้ำเสียงของมันเปลี่ยนจากสงบเป็นเข้มงวดทันที หากเจ้าหยุดมันจะรู้ว่าพวกเรากลัว และมันจะลากเจ้าลงไป น้ำขิงกัดฟันก้าวต่อแต่ขาเธอสั่นเกือบทรุดและทันใดนั้น มือดำขนาดใหญ่มหึมาก็คว้าขึ้นมาจากด้านล่างคว้าเข้าที่เชือกสะพาน เสียงเชือกเสียดสีดังสนั่น สะพานกำลังจะขาด แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด เพราะเมื่อเธอหันไปมองเธอก็เห็นบางสิ่งที่ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ สิ่งมีชีวิตที่เหมือนมนุษย์ แต่ไม่มีใบหน้าผิวเป็นเงาดำราวกับน้ำมัน และในอกของมันมีรูโบขนาดใหญ่ที่ลมหายใจแห่งความตายพัดออกมาอย่างต่อเนื่อง มันกระโดดขึ้นมาบนสะพานพร้อมเสียงกระซิบประโยคหนึ่งที่ทำให้น้ำขิงรู้ว่าไม่มีทางกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีกแล้ว เจ้าหนูนั่นคือ ตัวตนที่ข้าเคยเป็นและข้าจะเอาร่างเขาคืน น้ำขิงตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นถี่แทบจะระเบิดออกมาเธอไม่เข้าใจสิ่งที่มันพูดแต่น้ำเสียงนั้นแฝงไปด้วยความโหยหาความเจ็บปวดและความเกลียดชังในเวลาเดียวกัน เธอหันไปมองกอริลลาเฒ่าอย่างตื่นตระหนกน้ำเสียงเธอสั่น มันหมายความว่ายังไงว่าลูกของฉันคือตัวตนที่มันเคยเป็น กอริลลาเฒ่าไม่ตอบในทันที แต่จ้องลึกเข้าไปในดวงตาของสิ่งมีชีวิตนั้น แล้วพูดด้วยเสียงต่ำมันคือ อดีต ที่ไม่ควรกลับมาชีวิตที่ถูกสาปให้ลืมตัวตน และตอนนี้มันกำลังจะใช้ร่างของบุตรเจ้าฟื้นคืนอีกครั้ง ทันใดนั้นตัวตนดำไร้หน้าก็กระโจนเข้าใส่น้ำขิงสะพานสั่นสะเทือนเหมือนจะหลุดออกจากกันเธอหลับตากอดลูกแน่นคิดว่าคงไม่มีทางรอด แต่จู่ๆแสงสีทองจากตัวเด็กก็ระเบิดออกมาอีกครั้งรุนแรงกว่าทุกครั้งจนสะพานทั้งสะพานส่องสว่างเหมือนอยู่กลางพระอาทิตย์สิ่งมีชีวิตนั้นร้องกรีดเสียงแหลมสุดสะพรึงก่อนจะถูกแสงนั้นผลักกระเด็นตกลงไปในเหวลึกเสียงมันยังคงก้องอยู่ในหัวของทุกคนแม้มันจะหายไปแล้ว เงียบ แม้แต่ลมก็หยุดพัด น้ำขิงยังคงยืนนิ่งกอดลูกไว้แนบอกเด็กชายในอ้อมแขนกลับมาสงบดวงตาเขาหลับลงอีกครั้งเหมือนหมดแรงหลังจากปล่อยแสงที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าเด็กทารกจะทำได้ กอริลลาเฒ่าหันมาช้าๆพูดด้วยเสียงเคร่งขรึมตอนนี้เจ้าเข้าใจหรือยังเด็กคนนี้ไม่ใช่แค่ลูกของเจ้าเขาคือกุญแจสุดท้ายระหว่างแสงและเงา น้ำขิงยังคงหายใจแรงด้วยความกลัวแต่ฉันแค่ผู้หญิงธรรมดาฉันไม่ใช่คนพิเศษอะไรฉันจะปกป้องเขาจากสิ่งพวกนั้นได้ยังไง กอริลลาเฒ่ายิ้มบางๆแล้วพูดว่าพระเจ้าเลือกที่จะรักเขาโดยไม่สนว่าเขาจะเป็นลูกของใครและนั่นคือพลังที่แม้แต่เงาก็ไม่อาจแตะต้องได้ ก่อนจะพูดจบเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของสะพาน เสียงฝีเท้าหนักๆไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สองแต่เป็นหลายสิบฝีเท้า จากเงามืดใต้ต้นไม้ตรงปลายสะพานปรากฏร่างของบางสิ่งที่น้ำขิงไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น พวกมันไม่ใช่กอริลลา ไม่ใช่มนุษย์ แต่คือร่างผสมที่มีหัวเป็นสัตว์ป่าแต่ลำตัวคล้ายคน ดวงตาของพวกมันว่างเปล่า แต่ทุกตัวล้วนจ้องมาที่ลูกของเธอ และหนึ่งในพวกมันพูดขึ้นด้วยเสียงที่เหมือนคนแต่เย็นเยือกมอบเขามาหรือพวกเจ้าทั้งหมดจะไม่มีวันได้เห็นแสงตะวันอีกต่อไป เธอควรจะเชื่อใคร ควรจะหนีหรือเผชิญหน้ากับสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้า คำถามมากมายแทรกซึมเข้ามาในใจ และในอกเธอ เด็กชายเริ่มขยับอีกครั้งเด็กชายในอ้อมแขนของน้ำขิงเริ่มขยับตัวเบาๆก่อนจะค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาของเขาเรืองแสงสีทองอ่อนจางๆท่ามกลางความมืดรอบด้านราวกับแสงแห่งความหวังเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่กำลังถูกความชั่วร้ายกลืนกิน สิ่งมีชีวิตร่างผสมนับสิบยังคงจ้องมาที่พวกเขาไม่กระพริบตาทุกฝีเท้าที่มันขยับเข้ามาสะพานไม้ก็สั่นไหวราวกับจะหักได้ทุกเมื่อ น้ำขิงหันไปหาอริลล่าเฒ่าเสียงเธอแทบหลุดเป็นเสียงกระซิบฉันต้องทำยังไง กอริลลาเฒ่าหลับตานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเจ้าไม่ต้องหนีจงเชื่อในสิ่งที่บุตรเจ้ากำลังจะเป็น ขณะที่น้ำขิงยังไม่ทันจะเข้าใจเด็กชายก็เงยหน้าขึ้นมองตรงไปยังร่างผสมพวกนั้นแล้วพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของทารกแต่เป็นเสียงของใครบางคนที่เคยใช้ชีวิตนับพันปีมาก่อน เจ้าทั้งหลายลืมคำสาบานที่เคยให้ไว้กับแสงไปแล้วหรือ เสียงนั้นทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดชะงักกึกใบหน้าของพวกมันเริ่มบิดเบี้ยวเหมือนกำลังเจ็บปวดร่างบางตัวสั่นสะท้านขณะที่บางตัวคุกเข่าลงกับพื้นไม้ของสะพาน เราไม่สามารถกลับไปได้หนึ่งในพวกมันพูดเสียงแหบพร่าเงาได้ครอบงำเราแล้ว เด็กชายมองพวกมันนิ่งๆแล้วพูดต่อแต่ข้ายังอยู่และข้าจะชำระพวกเจ้าให้บริสุทธิ์หากยังเหลือเศษเสี้ยวของความสำนึก แสงสีทองสว่างจ้าออกมาจากตัวเขาอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่แสงแห่งการป้องกันเหมือนก่อนแต่เป็นแสงที่ส่องลงไปในจิตใจของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นโดยตรงร่างผสมแต่ละตัวเริ่มส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวดบางตัวเริ่มลุกไหม้ช้าๆเหมือนสิ่งสกปรกถูกขับไล่ น้ำขิงยืนนิ่งมองภาพนั้นด้วยความรู้สึกที่ปะปนทั้งกลัวทั้งสงสารทั้งที่ลูกของเธอไม่ใช่เด็กธรรมดาไม่แม้แต่จะเป็นมนุษย์อย่างแท้จริง กอริลลาเฒ่าก้าวเข้ามาใกล้เธอกระซิบเบาๆบุตรของเจ้าคือผู้ถอดวิญญาณเงาเขาถือกำเนิดเพื่อปลดปล่อยคำสาปแห่งป่าต้องห้ามและเจ้าคือแม่ผู้ให้ชีวิตใหม่แก่ดวงวิญญาณที่เคยดับสูญ แสงสีทองนั้นค่อยๆลดลงสิ่งมีชีวิตร่างผสมบางตัวล้มลงกลายเป็นเถ้าธุลีบางตัวค่อยๆกลับร่างเป็นมนุษย์ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสำนึกผิด แต่ทันใดนั้น สะพานก็สั่นแรงขึ้นอย่างไม่มีสาเหตุ ลมแรงขึ้นจนน้ำขิงต้องก้มหน้าหลบ และจากใต้เหวลึกเสียงคำรามที่แตกต่างจากครั้งก่อนก็ดังขึ้น เสียงที่ลึกหนักและกึกก้องจนสะพานสั่นสะเทือน พวกเจ้าปลุกมันแล้ว เจ้าแห่งเงาสุดท้าย ผู้ที่แม้แต่แสงยังมิอาจแตะต้อง น้ำขิงหันไปมองหน้าเด็กชายเขามองกลับมาด้วยแววตาสงบ แม้ถึงเวลาที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับเขาแล้ว เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้งรุนแรงกว่าเดิมและเงามืดขนาดใหญ่ก็กำลังเคลื่อนตัวจากใต้เหวขึ้นมาอย่างช้าๆเสียงคำรามจากใต้เหวลึกค่อยๆดังก้องขึ้นมาอีกครั้งพื้นสะพานไม้สั่นสะเทือนเหมือนจะแตกสลายน้ำขิงยืนแน่นิ่งหัวใจเต้นรัวขณะกอดลูกชายเอาไว้แนบอกเด็กชายเงยหน้ามองฟ้าดวงตาสีทองของเขาใช้แววสงบราวกับรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของจุดจบ จากความมืดมิดเบื้องล่างเงาร่างมหึมาก็เคลื่อนตัวขึ้นมาจากเหวเงานั้นมีรูปร่างคล้ายสัตว์ร้ายที่ไม่สามารถระบุได้ว่าคืออะไรทั้งแขนขาหัวและลำตัวนั้นดูเหมือนจะเปลี่ยนรูปร่างไปทุกวินาทีเหมือนเงาไม่มีตัวตนจริงมันคือตัวตนแห่งความกลัวที่จับต้องไม่ได้แต่มองเห็นได้ด้วยหัวใจ สิ่งมีชีวิตร่างผสมที่เหลืออยู่ถอยห่างโดยอัตโนมัติดวงตาทุกคู่เบิกโพลงราวกับทุกคนต่างจำมันได้ทันที โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย กอริลลาเฒ่าเอ่ยเสียงเบา มันคือเจ้าแห่งเงา วิญญาณดึกดำบรรพ์ที่ถูกจองจำในเหวแห่งป่าต้องห้ามตั้งแต่ยุคก่อนมนุษย์จะถือกำเนิด เจ้าแห่งเงาเคลื่อนตัวช้าๆ แต่ทุกก้าวของมันทำให้โลกทั้งใบสั่นสะเทือนมันยกหัวขึ้นแล้วจ้องมาที่เด็กชายในอ้อมแขนน้ำขิงเสียงของมันแทรกเข้ามาในหัวของทุกคนโดยไม่ต้องใช้คำพูด ทารกนั่นคือกุญแจดอกสุดท้าย หากข้ากลืนมันข้าจะเป็นนิรันดร์ น้ำขิงก้าวถอยหลังทันทีใบหน้าของเธอซีดเผือดกอริลลาเฒ่าเข้ามายืนข้างเธอ พร้อมพวกสิ่งมีชีวิตที่คืนร่างเป็นมนุษย์ต่างหยิบอาวุธพื้นบ้านจากป่าอย่างหอกและมีดก้าวมายืนเคียงข้างเธอโดยไม่พูดอะไรเลย แม้จะรู้ว่าไม่มีทางชนะพวกเขาก็พร้อมสู้ เด็กชายค่อยๆ หลุดจากอ้อมแขนแม่แล้วก้าวเท้าเล็กๆ ออกไปยืนอยู่ตรงหน้าทุกคน เขาหันไปมองหน้าแม่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วยิ้มบางๆ แม่ขอบคุณที่รักผมแม้ไม่รู้ว่าผมคือใครขอบคุณที่ไม่ทิ้งผม น้ำขิงน้ำตาไหลพรากเธอส่ายหัวไม่ยอมปล่อย ไม่ ลูกอย่าไปนะ แม่ขอร้อง เด็กชายจับมือแม่ไว้แน่นแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น แต่ผมต้องไป เพราะผมคือสิ่งสุดท้ายที่ขังมันไว้ได้ ทันใดนั้นดินฟ้าอากาศก็เปลี่ยนแปลงท้องฟ้ามืดดำฟ้าร้องลั่นลมแรงพัดกระหน่ำเด็กชายเงยหน้าขึ้นแล้วพูดด้วยเสียงที่สะเทือนฟ้า ข้าผู้ถือครองแสงแห่งการเริ่มต้น ขอเปิดผนึกตนเองเพื่อปิดผนึกเจ้าอีกครั้ง เงาเจ้าจะไม่มีวันได้ครอบครองโลกนี้อีก จากร่างเด็กชายแสงสีทองเจิดจ้าระเบิดออกมารุนแรงจนทุกคนต้องหลับตาแสงนั้นกระจายออกเป็นวงกว้างเหมือนเกลียวเกลวพายที่กวาดผ่านทุกสิ่งเงาร่างของเจ้าแห่งเงาเริ่มบิดเบี้ยวส่งเสียงคำรามสุดท้ายด้วยความเจ็บปวดก่อนจะถูกกลืนหายเข้าไปในแสงนั้นอย่างช้าๆ แสงจางลงอย่างรวดเร็วทุกอย่างเงียบสนิทอีกครั้งสะพานยังอยู่แต่เด็กชายไม่อยู่แล้ว น้ำขิงยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้มท้องฟ้าเริ่มกลับมาสว่างอีกครั้งเสียงนกในป่าร้องดังขึ้นเป็นครั้งแรกในหลายวันดอกไม้เริ่มผลิบานต้นไม้เขียวชอุ่มเงามืดที่เคยเกาะกินผืนป่าถูกชำระล้างไปหมดสิ้น ผู้คนที่ถูกคำสาปเริ่มกลับร่างปกติเดินเข้ามากราบน้ำขิง โดยไม่มีคำพูดใดๆ เพราะทุกคนรู้ดีว่าผู้หญิงธรรมดาคนนี้คือแม่ของแสงสุดท้าย กอริลลาเฒ่าเข้ามายืนเคียงข้างน้ำขิงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นเบาๆ เขาไม่หายไปตลอดกาลเขาแค่หลับไหลในแสงเพื่อรอวันที่โลกมืดอีกครั้ง และเขาจะกลับมา น้ำขิงยิ้มทั้งน้ำตาเธอเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วกระซิบว่า แม่จะรอไม่ว่าต้องนานแค่ไหนแม่จะรอ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านผืนป่าอย่างอ่อนโยนเสียงธรรมชาติกลับคืนสู่โลกอีกครั้ง และสะพานไม้โบราณที่เคยเต็มไปด้วยเงามืด บัดนี้กลายเป็นสะพานแห่งปาฏิหาริย์ที่ทุกคนจะไม่มีวันลืม เรื่องราวของผู้หญิงธรรมดา ที่กลายเป็นผู้ปกป้องแสงสุดท้ายของโลก ได้จบลงแล้ว แต่ตำนานของเธอ จะถูกเล่าขานไปตลอดกาล